รู้สึกเสียใจ หมดกำลังใจ จะผิดอะไรไหม ถ้าสิ่งที่พ่อแม่เราสอน แล้วเรารู้สึกไม่โอเคกับคำสอนเหล่านั้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเนาะ วันนี้ครูยุ้ยได้คำถามจาก เอ่อ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆหลายๆท่านที่ได้ inbox เข้ามาเนาะ ใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยหรือว่าได้รับการแจ้งเตือนไลฟ์แจ้งเตือนคลิปนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะใส่ ไลน์แอดข้างใต้วิดีโอเอาไว้ให้เนาะ ทีเนี้ยเรากลับมาว่าเราผิดไหมที่เราไม่อยาก ฟังในสิ่งที่พ่อแม่สอน เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาดูก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังแบบเข้าใจเนาะ ก็คือมีน้องเคสเคสหนึ่งนะคะ ได้ส่งคำถามเข้ามาว่าเนี่ยก็คือน้อยใจแล้วก็ท้อแท้ใจ เอ่อ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่พูดคือเคยแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็เลิกลากันไป แล้วทีเนี้ยพอเลิกลากันไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่ได้ส่งต่อจากความคิด คุณพ่อคุณแม่ก็คือ เนี่ยไม่มีใครมาเอาเธอหรอก เธอมันน่ารังเกียจเพราะว่าเธอเคยแต่งงานแล้ว แต่แต่น้องคนนี้คือยังไม่ได้มีลูก ทีนี้กลับมาดูที่ขบวนการสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะเรียกว่าหัวโบราณไหมครูยุ้ยจะไม่ใช้คำว่าหัวโบราณเนาะ แต่ครูยุ้ยจะใช้คำว่าวัยเด็กหรือความคิดที่ส่งต่อเข้ามาเป็นทอดๆ เดี๋ยวครูยุ้ยจะแปะนะคะ คลิปวิดีโอหรือว่าช่องช่องหนึ่งที่เป็นคุณหมอที่มีความคิดสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นครูยุ้ยจะมาพูดถึงในหลักของวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่พูดกับเรามา มันเป็นการปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ ภาพจำเช่นเวลาคนที่โดนพ่อแม่ตีนะคะ ก็จะโดนพ่อแม่ตี หรือคนที่เป็นเจ้าระเบียบ ก็จะส่งต่อมาให้ลูกกับการเป็นเจ้าระเบียบ ทีนี้ความคิดที่คุณพ่อคุณแม่พูดกับเรามาค่ะ ว่าเนี่ยตัวเรามันน่ารังเกียจนะ เธอแต่งงานแล้วชีวิตเธอเอ่อคู่ชีวิตมันไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วคงไม่มีใครมาเอาเธอหรอก คำพูดมันเจ็บปวดมาก เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยให้เราคิดว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่พูด เขาถูกการปลูกฝังสิ่งนั้นเข้ามา สิ่งแรกที่จะนำพาให้เราเคลียร์พลังงานตรงนั้นได้ เรากลับมาดูที่ใจตัวเองก่อนว่า วันนี้เราส่งต่อความคิดจากคุณพ่อคุณแม่มากน้อยแค่ไหนนะคะ แน่นอนแหละเรารู้สึกน้อยใจ เราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเลยใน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 วันนี้ ไม่ว่าจะไปทำงานจะไปทำอะไรก็ตาม เราจะรู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้คนรักดีๆหรอ คือคู่ชีวิตคือมันมันพลาดไปแค่หนึ่งครั้งทำให้เราเติบโตไม่ได้เลยเหรอ สิ่งนั้นน่ะมันอาจจะเป็นการถูกฝังแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เลยส่งต่อให้กับเรา แล้วเราก็จะรู้สึกดาวในใจว่าเอ้ยแล้วครั้งคือเลิกไปหนึ่งครั้งแล้วไม่มีโอกาส ครั้งใหม่เลยเหรอนะคะแน่นอนเราเห็นในในบนโซเชียลหรือหลายๆคู่ที่เกิดการเลิกลากันมากมายแม้แต่ประเทศจีนนะคะก็ไปเกิดการหย่าร้างกันกันเยอะมากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกกับทุกคนว่ากลับมา self love คือการรักตัวเองและก็ไม่ใช่ว่าความคิดคุณพ่อคุณแม่หัวโบราณแต่มันถูกการตอกย้ำถึงแม้สมัยคุณพ่อคุณแม่เขาเขาเลิกลากันไปแต่เขาก็จะไม่คิดที่จะไปหาคู่ใหม่เพราะเขาคิดว่าคือรักเดียวใจเดียวหรือว่าไม่คู่ควรหรือว่าตัวเรามันไม่สะอาดมันไม่ใช่แบบนั้นเนาะมันเป็นการถูกฝังขบวนความคิดที่มันถูกส่งต่อมาเพราะฉะนั้นอยากให้กลับมา self love รักตัวเองและเห็นคุณค่าของตัวเองสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่พูดก็ถือว่า เขาเป็นห่วงเราหรือมุมมองหรือใดๆก็ตามหรือว่าจะเรียกว่าส่งต่อความคิดที่มันไม่ได้ถูกต้องสำหรับเราแต่วันนี้เมื่อเรารู้ต้นตอว่าความคิดวันนี้เราสามารถ ควบคุมความคิดของตัวเองได้เราไม่สามารถไปควบคุมความคิดคุณพ่อคุณแม่ได้แต่เราสามารถควบคุมความคิดของเราที่ไม่ว่าจะเป็นการคิดบวกหรือคิดลบสิ่งเหล่านั้นนะคะให้กลับมาคิดในการ self love หรือการรักตัวเองแม้กระทั่งความรู้สึกนะคะความรู้สึกเราไม่ไม่สามารถไปให้คนอื่นนะคะมารู้สึกดีกับเราได้มารักตัวเราได้เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์พลังงานในใจของเราว่าเราคู่ควรแล้วให้คุณนะคะเริ่มหาสมุดนะคะเล็กๆนะคะเริ่มมาเขียนบอกรักตัวเองค่ะบางบางครั้งเราไม่เคยได้ได้เขียนสิ่งดีๆที่เราได้รับเลยนะคะเช่นวันนี้โชคดีจังเลยดวงตาเธอสดใสจังเลยเช่นวันนี้ขอบคุณนะเธอนอนได้เต็มอิ่มมากๆคือการ self love แล้วเราค่อยๆขยับค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เบื้องต้นและ basic พอเวลาคุณ self love รักตัวเองมากขึ้นคุณขยับเลเวลคุณจะเริ่มบอกตัวเองว่าฉันนะคู่ควรกับคนที่สิ่งดีๆหรือที่เรียกว่าพลังงานหรืออีกมุมมองหนึ่งที่หลายๆคนเรียกก็คือ กฎของแรงดึงดูดนะคะที่เราดึงดูดเสกสั่งนะคะออกไปว่าฉันปรารถนาคนรักที่ดีๆฉันคู่ควรกับคนรักที่รักฉันและเห็นคุณค่าในตัวฉันเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าสะอาดหรือไม่สะอาดมันไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลยให้เราเคลียร์ไอ้สิ่งความคิดเหล่านี้ออกไปเราไม่สามารถไป ควบคุมความคิดคุณแม่ได้คุณพ่อได้แต่เราสามารถควบคุมความคิดของเราค่ะให้อยู่ในระดับคลื่นที่เรา self love และการรักตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเจอกันในวันนี้ชีวิตแต่ละชีวิตนะคะเราไม่เหมือนกันเลยค่ะสิ่งที่หลายๆคนเจออยากให้ทุกคนได้คิดแบบนี้ค่ะว่าวันนี้ เอ่อคน ทั่วประเทศหรือแม้กระทั่งพี่น้อง สิ่งที่การเลี้ยงดูก็ไม่เหมือนกันค่ะ พ่อแม่เลี้ยงลูกคนแรกจะรู้สึกเห่อจะรู้สึกผิดพลาด พอครั้งแรกผิดพลาดแล้ว คนที่สองก็ไม่อยากจะทำให้ผิดพลาดเช็คเช่นเดียวกันเขาจะเอาข้อที่ผิดพลาดมาเรียนรู้ในการแก้ไข เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มีปัญหาคู่ที่เลิกลากันไป แล้วก็ อยากให้ได้มาฟังคลิปนี้ที่ได้มีคนส่งคำถามเข้ามา อยากจะบอกกับทุกคนว่าวันนี้ให้กลับมารักตัวเอง มาชมตัวเองไปหาสมุดเล็กๆเนาะ แล้วคุณจะเริ่มถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าชีวิตเราสามารถดีได้ เราสามารถมีคนรักดีๆได้ แค่เราเริ่มรักตัวเอง คำว่ารักตัวเองเนี่ยเราไม่รู้วิธีการที่เราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะ ที่ครูจะให้เวิร์กช็อปไปคือหนึ่งควบคุมความคิดของตัวเองไม่ให้คิดไปอะไรในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ แล้วให้คิดนะคะ แล้วก็เขียนนะคะ เหมือนเราพูดอ่านเขียนนะคะ ถ้าเราคิดอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้ลงมือทำสิ่งนั้นมันไม่สามารถที่จะมองภาพแล้วได้ชัดเจน วันละห้าคำสิบคำ หรือแม้กระทั่งความรู้สึก เฮ้ยวันนี้โชคดีจังเลย มีเพื่อนมาเลี้ยงข้าว ขอบคุณความโชคดีของฉัน ฉันรู้สึกเป็นคนที่โชคดี ฉันเป็นคนที่คู่ควรได้รับสิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มเห็นโอกาสแล้วคุณส่งต่อ เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ทำสิ่งนี้ คุณมีคู่ชีวิตใหม่ คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจ ใช่ไหม แล้วก็จะรู้สึกด้อยค่า เราคู่ควรกับเขาไหมนะ หรือว่าเขาดีกว่าเรา เราก็จะหาข้อเปรียบเทียบซึ่งกันและกัน แล้วก็จะกลายเป็นคู่ของการทะเลาะกัน หรือว่าไม่พึงพอใจกันในการที่จะใช้ชีวิตคู่ต่อไป หรือการที่จะเปิดโอกาสให้พลังงานคนรักดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นคุณน่ะก็จะเอาพลังงานของการที่ควบคุม หรือมุ่งมั่น หรือทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าพลังงานของการ control ทำไมไม่เธอ ทำไมเธอไม่เป็นดั่งที่เราปรารถนา เพราะอะไร เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณใช้ ความคิดของ ภาวะของผู้นำไป control แต่คุณไม่ได้ใช้ความสัมพันธ์ ความเมตตา ความอ่อนโยน น่ารัก ความสดใส สิ่งเหล่านี้ มันก็ไม่ได้ทำให้คู่ชีวิตของเราค่ะ ดีขึ้นเลย มันมีแต่ความสัมพันธ์ที่แบบสั่ง เพราะเราอยากให้เขาอะค่ะ ได้เป็นในสิ่งที่เราต้องการ เพราะลึกๆแล้วคนประเภทนี้คือมีความกลัวอยู่ในใจ หรือเรียกที่สิ่งว่าไม่มั่นคงในชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณจำเป็นจะต้องแก้ไข เพราะเมื่อใดที่คุณไปมีแฟนใหม่ คนรักใหม่ หรือคุยกับคนสัมพันธ์ใหม่ คุณจะรู้สึกไม่มั่นคงในใจ เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับมา self love รักษาฐานจิตของเราอะค่ะ สภาวะจิตของเราไปให้ได้ แล้วสิ่งเนี้ยมันจะนำพาให้คุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้น หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และส่งต่อให้สำหรับคนที่กำลังหมดพลังและท้อแท้ใจนะคะ เพราะฉะนั้นกลับไปดูที่ขบวนความคิดนะคะของเราเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจใครที่มาว่าเราให้เราคิดว่าแบบเนี้ยเขาถูกปลูกฝังแบบใดเขาก็ส่งต่อให้เราแบบนั้นเท่านั้นเองเนาะ วันนี้เราสามารถเรียนรู้และเติบโตได้นะคะ มีอีกหลายๆคนที่เขาไม่เหมือนกับเรา เพราะความคิดเหล่านี้เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในยุคตามปัจจุบันนี้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณรักตัวเอง มั่นใจกับตัวเอง แล้วสิ่งนี้จะเกิดสิ่งดีๆกับคุณแน่นอนค่ะ